สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่าอาชญากรรมต่อมนุษยชาติ ท่านผู้ชมครับ เมื่อวันที่ 31 มกราคม 2554 สำนักงานกฎหมายแอมสเตอร์ดัมแอนด์เพรอฟในนามแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติ หรือนปช.ได้ยื่นคำร้องต่อสำนักงานอัยการศาลอาญาระหว่างประเทศซึ่งตั้งอยู่ที่กรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์ เพื่อขอให้มีการสอบสวนสถานการณ์ กรณีที่รัฐบาลไทยได้ใช้กำลังทหารพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์จำนวนมาก เข้าปราบปรามและสลายการชุมนุมของประชาชน ในเหตุการณ์สงกรานต์เลือดพ.ศ. 2552 เหตุการณ์วันที่ 10 เมษายนและเหตุการณ์ระหว่างวันที่ 14 ถึง 19 พฤษภาคม 2553 โดยในเหตุการณ์สงกรานต์เลือดปี 2552 นั้น มีประชาชนถูกสังหารอย่างน้อย 6 คน แต่ถูกเคลื่อนย้ายศพและทำลายหลักฐาน พร้อมทั้งปกปิดบิดเบือนข้อเท็จจริงต่อสาธารณชนและชาวโลก พร้อมทั้งมีผู้บาดเจ็บหลายร้อยคน เหตุการณ์เมษาพฤษภา 2553 มีผู้เสียชีวิต 92 คน บาดเจ็บเกือบ 2,000 คน และมีผู้สูญหายอีกเป็นจำนวนมาก และทั้ง 3 เหตุการณ์ดังกล่าว สิ่งที่รัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ได้ปฏิบัติต่อประชาชนที่มาชุมนุมเรียกร้องประชาธิปไตยเหมือนเหมือนกันก็คือ ประการที่ 1 ออกพรกฉุกเฉิน เพื่อใช้ปฏิบัติการทางทหาร หรือที่ในภาษาอังกฤษเรียกว่า military operation เข้าล้อมปราบทำลายและสลายการชุมนุม รวมทั้งยิงพลเรือนมือเปล่าๆโดยใช้กระสุนจริง ประการที่ 2 ได้มีการปกปิดและบิดเบือนสถานการณ์โดยการใส่ร้ายและโยนความผิดให้แก่ผู้ชุมนุม ทำลายหลักฐานแอบเคลื่อนย้ายศพผู้เสียชีวิตเพื่อหลบเลี่ยงการชันสูตรพลิกศพ และที่สำคัญยัดเยียดข้อหาร้ายแรงให้แก่ผู้ชุมนุม โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อหาลอบสังหารนายกรัฐมนตรี เป็นผู้ก่อการร้ายและล้มเจ้า ประการที่ 3 ไล่ล่าจับกุมคุมขังแกนนำและแนวร่วมจนเสียชีวิตไปหลายคน และอีกหลายร้อยคนถูกคุมขังในเรือนจำทั่วประเทศ เป็นเวลากว่า 9 เดือนโดยไม่มีการสอบสวนอย่างต่อเนื่อง ซ้ำร้ายยังไม่ยอมให้ประกันตัวอีกด้วย ประการที่ 4 บิดเบือนและนวงเหนี่ยวกระบวนการยุติธรรม เพื่อปกปิดความผิดของตัวเอง ในขณะที่ทำการใส่ร้ายกลั่นแกล้งผู้ชุมนุมซึ่งเป็นฝ่ายตรงข้าม และ 5. ใช้สื่อทั้งของรัฐและของเอกชน ประโคมข่าวและโฆษณาชวนเชื่อ ให้ประชาชนทั่วไปเกลียดชังคนเสื้อแดงและผู้ชุมนุมเพื่อสร้างภาพและความชอบธรรมให้แก่รัฐบาล ในการใช้กำลังทหารตำรวจและกรมสอบสวนคดีพิเศษ ทำการไล่ล่าปราบปรามและยัดเยียดข้อหาฉกรรจ์ ให้แก่แนวร่วมนปช. ทั้งหมดนี้เข้าข่ายเป็นอาชญากรรมต่อมนุษยชาติซึ่งอยู่ในเขตอำนาจศาลอาญาระหว่างประเทศที่จะพิจารณาคดี ท่านผู้ชมครับ เหตุที่พูดว่าการใช้ปฏิบัติการทางทหารเข้าล้อมปราบและสลายการชุมนุมของประชาชน จนนำไปสู่การสังหารประชาชนมือเปล่าทั้ง3เหตุการณ์ อยู่ในเขตอำนาจศาลอาญาระหว่างประเทศดังกล่าว ก็เพราะว่าประการแรก เข้าองค์ประกอบแห่งความร้ายแรงแห่งคดีตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา 17 วงเล็บ D ของธรรมนูญกรุงโรม และประการที่ 2 รัฐบาลไทยล้มเหลวหรือไม่เต็มใจในการสอบสวนหรือดำเนินคดีอย่างยุติธรรมและสมบูรณ์ หรือถึงขั้นเพิกเฉย นวงเหนียวด้วยซ้ำอันเป็นการขัดต่อพันธกรณีที่มีต่อกฎหมายระหว่างประเทศ และโดยที่ศาลอาญาระหว่างประเทศนั้นมีเขตอำนาจที่จะพิจารณาคดีที่เกี่ยวข้องกับการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ อาชญากรรมสงคราม และอาชญากรรมต่อมนุษยชาติ และกรณีที่นปช.จะฟ้องต่อศาลอาญาระหว่างประเทศเป็นเรื่องอาชญากรรมต่อมนุษยชาติ ซึ่งโดยปกติที่ผ่านมา ศาลอาญาระหว่างประเทศจะเข้าดำเนินการ เมื่อใดก็ตามที่พบว่าระบบศาลและกระบวนการยุติธรรมของประเทศนั้นล้มเหลว หรือไม่สามารถดำเนินการให้สมบูรณ์และเกิดความยุติธรรมได้ ทั้งนี้ ในฐานะที่ศาลอาญาระหว่างประเทศเป็นที่พึ่งสุดท้าย ของมวลมนุษยชาติโดยไม่เลือกว่าจะเป็นเผ่าพันธุ์หรือสัญชาติใด ท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าอาชญากรรมต่อมนุษยชาติก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ